อ่ะอ่ะพร้อมยัง
พร้อมครับ
โอเคหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมแรมบ๊อง ส.เถระพัฒน์ครับ
ก่อนอื่นเลยยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ด้วยนะครับ อ่า
อ่าอย่าเพิ่งเพิ่งเอาเอาพูดดังๆหน่อย
อ๋อโอเคครับ
เออมาพูดเบาเรื่อนเอาเอาเอาพร้อมยัง
เอาใหม่นะ
เอาหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมแรมบ๊อง ส.เถระพัฒน์ครับ
อืม
นี่เป็นการชกครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่ห้าครับไฟต์นี้
ได้โบนัสสามชนะสามครั้ง
ใช่ครับ
อืมโบนัสทั้งสามครั้งเลย
ได้โบนัสสามครั้งเลย
แพ้น็อกหนึ่งครั้งไฟต์สองชนะน็อกแล้วก็ไฟต์สามแพ้คะแนนไฟต์สี่ชนะน็อกแล้วก็ไฟต์ที่ห้าชนะน็อกครับ
ได้โบนัสหมดเลยไหมครับ ครั้งที่ชนะ
ไม่ครับได้ครั้งที่สามนี้ครับ
ครั้งของ
ครับ
ครับ
ครับ แล้วบล็อกไฟต์นี้นี่การเตรียมตัวของเราเป็นไงฮะ
ผมก็เตรียมตัวมาดีครับก็ซ้อมตลอดก็ไม่ปล่อยตัวครับเพราะว่ารายการก็ตอนแรกต่อยยี่สิบเก้าครับเขาเลื่อนมามันต่อยวันที่ห้า
โอ้ยเร็วขึ้น
แล้ววันที่หก ใช่ครับ
นะฮะกับคู่ชกคนนี้นี่ได้มีการศึกษาเขามากขนาดไหนฮะ
ศึกษาครับเขาต่อยช่องเจ็ดประจำก็ดูเขาตลอดครับเขามวยฝีมืออยู่แล้ว
อือหือ หนักใจไหม
อืม
ครับ
หนักใจไหม
ไม่หนักใจเท่าไหร่ครับคือว่าเขาอาจจะมาครั้งแรกเขาอาจจะตื่นเต้นเราอาจจะประสบการณ์เยอะเขานิดนึงผมก็เลยประสบการณ์นี่แหละครับที่ชนะเขา
อืม
แล้วจังหวะที่ได้น้ำเนี่ยคิดว่าเขาจะลุกไหม
ผมคิดว่าน่าจะไม่ลงนะแต่คือเออถือว่าแข็งอะ
เออก็ยังก็แต่นับแต่ครั้งสองนี่รู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเรารู้เลย
โดนโดนเข้าไปรู้รู้รู้สึกหมัดเรารู้สึกเลยป่ะ
ใช่ครับต่อยต่อยซ้ายเสร็จแล้วก็ศอกซ้ายครับ
เหรออ๋อ
ครับ
จริงๆเขามีอาการตั้งแต่ยกแรกแล้วที่โดนหมัดเรา
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เรารู้ใช่ไหมครับ
รู้ครับ
อ๋อครับ
อ่ะพูดถึงเงินโบนัสหน่อยว่ามีเป้าหมายเอาไปทำอะไรบ้าง
เงินโบนัสที่ผมได้มาไปแล้วผมก็เก็บไว้เป็นตอนเลิกมวยครับแล้วก็อีกหนึ่งก็เลี้ยงครอบครัว
อืม
หลายอย่างด้วยครับ
เมื่อกี้เหมือนรู้สึกว่าเหมือนจะเอาไปเรียนต่อด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้อยู่ปีสองครับจะขึ้นปีสามปีหน้าครับ
เรียนที่ไหนเนี่ย
เรียนสุโขทัยครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยครับ
อ๋อ เรียนคณะละ
คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
อ๋อโอเคถนัดอย่างนี้เราต้องได้เกียรตินิยมแน่
อ๋อไม่ตอนนี้ติดเอฟอยู่
อ๋ออย่างเงี้ยโอเค
ครับ
อ่ะ
ครับครับฝากถึงแฟนคลับหน่อยฮะที่ให้กำลังใจเรา
ผมขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาเชียร์แล้วก็ติดตามผมนะครับที่มาจากเชียงใหม่วันนี้ก็ผมภูมิใจมากครับก็ไม่ทำให้เขาผิดหวังครับผมขอบคุณจริงๆครับ
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบใจ
สวัสดีคร
ครับ
มากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ